สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะสำหรับช่อง YouTube นะคะ สามารถติดตามนะคะ รับชมคลิปดีๆนะคะ ได้ที่ penbrandname นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จะนำตัวอย่างมาให้ชมกันนะคะ ก็จะมีตัวอย่างนะคะ หลากหลายแบรนด์นะคะสำหรับรุ่นแรกนะคะ เราเรามาดูกันนะคะ มันเป็นตัวปากกาแบรนด์ Cross นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวรุ่นใหม่นะคะ ออกมาในราคาย่อมเยานะคะ เป็น Cross ที่เริ่มจับต้องได้นะคะ ก็สำหรับ Cross นะคะ รุ่นที่ถืออยู่ตรงนี้นะคะ ชื่อ Conventine นะคะสำหรับ Conventine เป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะ ด้ามจะค่อนข้างใหญ่ขนาดประมาณนี้นะคะ ปกติ Cross นะคะ พวก Century จะเป็นตัวด้าม slim นะคะสำหรับตัว Cross Conventine นะคะ ก็ขนาดเหมาะมือนะคะสำหรับถ้าเกิดเป็นท่านสุภาพบุรุษนะคะ ก็ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะเป็นราคาที่จับต้องได้นะคะตรงนี้จะมีคำว่า Cross นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอ่า Cross เช่นเดียวกันนะคะ ด้ามที่ถืออยู่นะคะ จะเป็นตัวด้ามสีแหลกแบล็กนะคะ แหนบอะไรนะคะ เป็นสีทองนะคะอ่าตัดกันแบบนี้นะคะ เวลาทำชื่อออกมาก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นด้ามแบบหมุนนะคะสำหรับตัวหมึกนะคะ อ่า ในส่วนของตัวหมึกนะคะ ก็ใช้เป็นตัวหมึก Cross นะคะอ่า คล้ายๆตัวคือตัวนี้ใช้ตัวหมึก Cross เดียวกับตัว Century เลยนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ตามช็อปนะคะ นี้แพ็กเกจกล่องของรุ่นนี้นะคะ ก็เนื่องจากเป็นตัว Cross ที่ราคาเริ่มต้นนะคะ จับต้องได้นะคะสำหรับตัวแพ็กเกจกล่องนะคะ Cross ก็จะมาพร้อมกับตัว Cross กล่องชุดเล็กนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สีอีกสีหนึ่งนะคะ ที่นำมาให้ชมกันวันนี้นะคะ จริงๆตัวรุ่นนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันห้าสีนะคะ มีทั้งแหนบเงินและก็แหนบทองนะคะสำหรับตัวอย่างวันนี้ก็หยิบมาให้ดูเป็นตัวด้ามแหนบสีทองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโครมโกลนะคะ สีโคมเงานะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ มีสัญลักษณ์ของ Cross ระบุอยู่นะคะ เป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะ เวลาที่เราทำชื่อนะคะอ่าด้ามสีเงินกับด้ามสีดำนะคะ ก็จะได้ชื่อ ออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ น้ำหนักกันนะคะ อ่า สำหรับตัวน้ำหนักรุ่นนี้นะคะ เนื่องจากดูจากตรงนี้แล้วนะคะ จะขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าตัว Century นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ น้ำหนักตัวด้ามนะคะ ก็จะค่อนข้างหนักกว่าตัวปากกา Century ค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่เรามาดูหน่วยนะคะ เดี๋ยวเราปรับเป็นหน่วยกรัมนะคะ อ่า โอเค อ่า ได้เท่าเดิมนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าจุดเจ็ด กรัมนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ ค่ะ สำหรับตัวด้ามต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ อาจจะเป็นตัวปากกา ไอ เอ็ม นะคะ ตัวนี้ ไอ เอ็ม Rollerball นะคะ เป็นตัว ปากกาหมึกซึมนะคะ เป็นหัวแบบนี้นะคะ สำหรับตัวสีนี้นะคะ เป็นตัว ไอ เอ็ม Matte Blue นะคะ อะไหล่เป็นสีเงินนะคะ อ่า โอเค สำหรับตัวด้ามนี้ อ่า เดี๋ยวเราเอานี้ไว้ก่อนนะคะ แป๊บนึง โอเค สำหรับตัวด้ามนี้นะคะ เป็น คอลเลกชัน ไอ เอ็ม ของ Parker เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นดีไซน์แบบกดนะคะ ballpoint นะคะ เป็นสีแหลก Black จี ที นะคะ เวลาทำชื่อออกมาจะได้เป็นสีทองแบบนี้นะคะ อ่า วันนี้ตัวอย่างมีให้ชม สอง สีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีนิกเกิลนะคะ แหนบสีทองเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ แล้วก็ตัว แหนบของ Parker นะคะ รุ่นนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับลูกค้านะคะ หรือที่มองหาปากกาแล้วอยากได้ชื่อที่ค่อนข้างมีพื้นที่ในการทำชื่อได้ค่อนข้างเยอะนะคะ รุ่นนี้นะคะจะรอยต่อจะค่อนข้างยาวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงช่วงนี้นะคะ สามารถทำชื่อได้เยอะนะคะ สามารถใส่ได้ถึงสองภาษา อ่า สองบรรทัดได้นะคะ เพราะว่าตัวด้ามค่อนข้างอ้วนนะคะ สำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Parker Jotter Stainless นะคะ อะไหล่สีทองนะคะ ให้ดูสีทองชัดๆนะคะ อ่า ก็จะดูเรียบหรูนะคะ เป็นตัวด้าม อ่า บางเบานะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ น้ำหนักไม่ ไม่หนักนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับ ท่านใดที่มองหาปากกาที่มีน้ำหนักเบานะคะ พกพาง่ายนะคะ ตัวนี้เป็น Parker Jotter Stainless นะคะ ก็สามารถสลักชื่อได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นสแตนเลสล้วนเช่นเดียวกันนะคะะดีไซน์ของสแตนเลสล้วนนะคะ จะมาเงินทางด้ามแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จะมาสีเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของสีดำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสแตนเลสเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ที่ด้ามสีดำตรงนี้นะคะ ชื่อของเขาคือ Jotter นะคะ Stainless Broadsheet นะคะ เป็นสี อ่า เป็นตัวด้ามสีดำผสมกับสแตนเลสตรงนี้นะคะ นี้ตรงนี้รุ่น สองรุ่นนี้นะคะ เป็น Jotter แบบเดียวกันนะคะ ตัวนี้ด้ามโลหะจะคือ Jotter Stainless นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ชื่อของเขาคือ Jotter Standard นะคะ Jotter Standard กับตัว Jotter ตัวนี้นะคะ แตกต่างกันตรงไหนนะคะ ในส่วนของอ่า ลักษณะของ body นะคะ เป็น body ตัวเดียวกันโมตัวเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ความแตกต่างนะคะ จุดหลักๆที่เราสังเกตนะคะ ในส่วนของตัวสีนะคะ สีตัวด้ามที่เป็นด้าม standard นะคะ จะเป็นวัสดุที่ทำมาจากพลาสติกนะคะสำหรับตัวสแตนเลสนะคะ ตรงนี้จะเป็นโลหะทั้งด้ามนะคะ แล้วก็เวลาที่เราดูนะคะ โดยที่เราไม่ได้มีโอกาสจับน้ำหนักนะคะ เวลาเลือกซื้อนะคะ ตามออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะดูได้ตรงนี้นะคะ จุดแตกต่างนะคะ ถ้าเกิดมีขอบตรงปลายปากกาตรงนี้นะคะ มีตัดด้วยสีเงิน ตัวนี้จะเป็นรุ่น Jotter Standard ที่เป็นด้ามพลาสติกนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวสแตนเลสล้วนนะคะ สีของเขาจะเป็นสีเดียวกันอย่างนี้นะคะอ่าจนถึงปลายด้ามเลยนะคะ อันนี้ก็คือจุดแตกต่างที่เวลาเราดูรูปนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบราคาหรืออะไรนะคะ ว่าเอ๊ะเป็นรุ่นโลหะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูได้จากจุดตรงนี้นะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวแหนบแล้วนะคะ ก็จะเป็นแหนบแบบเดียวกันนะคะ นี้ถ้าเกิดเราไปที่ช็อปหรืออะไรนะคะ สามารถจับน้ำหนักได้ก็จะมีโอกาสที่จะรู้นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราดูในด้านด้ามของตัว อ่า ในส่วนของอ่าตัวนี้นะคะ เป็นด้ามสแตนเลสนะคะ จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสองจุดหก กรัมนะคะ โอเค สำหรับตัวพลาสติกนะคะ standard อ่าจะอยู่ประมาณ สิบเจ็ดจุดหก กรัมนะคะ ก็จะต่างกันประมาณ ห้า กรัมนะคะ อันนี้คือความแตกต่างในส่วนของตัว body สีนะคะ ตัวสแตนเลสล้วนก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างมากกว่านะคะ โอเค นี้อ่าในส่วนของรุ่นถัดไปนะคะอ่าที่เราจะเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็น body เดียวกันเลยนะคะ อ่าก็วันนี้ ในส่วนของตัวอย่างงานโปรเจกต์นะคะ ก็เอามาให้ชมในส่วนของตัวด้ามบนนะคะ บางส่วนนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าเลือกนะคะที่จะเป็น แบรนด์ Artifact นะคะ ชื่อรุ่นคือ Hallmark นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สีวันนี้นะคะที่ลูกค้าเลือกก็จะมีในส่วนของตัว Matte Black นะคะ กับตัว Satin Chrome นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีออกเงินด้านๆนะคะ ดีไซน์ของตัว Hallmark Artifact นะคะ ก็ดีไซน์ของเขานะคะดูทันสมัยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่มีอายุประมาณกลุ่มวัยรุ่นนะนะคะ ก็จะนิยมนะคะ ปากกาด้ามไม่อ้วนจนเกินไปนะคะ ใช้งานสะดวกเป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เวลาที่ทำชื่อนะคะ ก็จะได้ออกมาสีแบบนี้นะคะ สำหรับตัวปากปากกานะคะ แบรนด์ Artifact นะคะ รุ่น Hallmark นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ก็นำตัวอย่างมาให้ชมรุ่นประมาณนี้นะคะ นะคะ ก็ถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ทักแอดมินได้นะคะ หรือสามารถดูได้ จากคลิปวิดีโอใน YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ